สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจนนี่พาทุกคนมาพักผ่อนคลายร้อน กินลมชมวิวสะพานพระรามแปด และที่นี่คือ สวนสันติชัยปราการนั่นเองค่ะ สวนสันติชัยปราการ ตั้งอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์นะทุกคน แขวงชนะสงครามเขตพระนคร หรือว่าย่านบางลำพูหลังถนนข้าวสารนั่นเองนะคะ และป้อมที่เราเห็นสีขาวนี้นะคะ ก็เรียกว่าป้อมพระสุเมรุค่ะ งดงามมากเลยค่ะทุกคน และสวนสาธารณะแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ แปด ไร่นะทุกคน จัดสร้างในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นไฮไลท์นะคะ ของสวนสาธารณะแห่งนี้ก็คือวิวสะพานพระรามแปดที่งดงามมากค่ะ ภายในสวนก็จะแลดูสะอาดตานะทุกคน แล้วก็ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา และสนามหญ้าสีเขียวขจีแบบนี้เลย และที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็เรียกว่าพระที่นั่งสันติชัยปราการ ท่ารับเสด็จขึ้นลงเรือ พระที่นั่งในพระราชพิธีประเพณีเกี่ยวกับแม่น้ำเจ้าพระยาจ้า เรียกได้ว่าสวนแห่งนี้เป็นที่ชื่นชอบของทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลยค่ะ ที่มานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย และใครหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะหนีร้อนมารับลมเย็นๆ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาใต้ต้นลำพูหรือว่าต้นบางลำพู แนะนำที่นี่เลยนะคะ สวนสันติชัยปราการถนนพระอาทิตย์ ซึ่งเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามทุ่มเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ